พงษ์ขยับตัวเล็กน้อยบนเบาะคนขับ ขยับไหล่ขวาไปมา เพราะเริ่มรู้สึกตึงขัด จากการยกของหนักขึ้นท้ายรถเมื่อชั่วโมงก่อน เขาดูเวลาบนหน้าปัดรถบรรทุก ก่อนจะหายาวหนึ่งที เข็มสั้นชี้ไปที่เลข 3ตรงเป๊ะ ตี 3ถนนโล่ง ไม่มีแม้แต่เงาของรถอีกคัน พงษ์คุ้นชินกับการขับรถกลางดึก ถนนหลวงสายนี้เขาก็วิ่งมาหลายครั้งแล้ว เพียงแต่รอบนี้ต่างออกไปเล็กน้อย ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีคนติดรถมาด้วยเหมือนบางเที่ยวที่ผ่านมา เขาขับคนเดียว เงียบสนิท มีเพียงเสียงลมหลอดกระจก และเสียงเครื่องยนต์หนักแน่นเป็นจังหวะ สองข้างทางเป็นป่ารกทึบ สลับกับทุ่งกว้างไร้บ้านเรือน เสาไฟฟ้าตั้งห่างเป็นช่วงยาว และบางต้นไฟก็ดับสนิท ราวกับถูกปล่อยทิ้งมานาน ไม่มีแม้แต่แมลงหรือหมากกระโดดตัดหน้าให้พอได้ชะลอรถ ถนนโล่งจนผิดปกติ เขาเปิดเพลงลูกทุ่งเบาๆ จากวิทยุเก่าในรถ เสียงเพลงแหบพร่า แต่ก็ช่วยกลบความเงียบไปได้บ้าง เขาเหยียดนิ้วออกมาเคาะที่พวงมาลัยเป็นจังหวะกับเสียงดนตรี แต่เพียงไม่ถึง 10 นาที เขาก็ลดเสียงลงโดยอัตโนมัติ มีอะไรบางอย่างแปลกๆ ความรู้สึกที่เขาไม่ชอบมาตั้งแต่เริ่มออกจากคลังสินค้ากำลังไหลย้อนกลับมาในหัว ภาพตอนเช้าที่เขาเปิดประตูขึ้นรถเพื่อตรวจสอบด้านในรถยังจำได้ชัด ไม่มีอะไร ไม่มีใคร นอกจากลังสินค้าและถุงสัมภาระที่เขาวางไว้หลังเบาะ แต่ตอนนี้เขากลับรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียว พงษ์ขยับตัวอีกครั้ง มองกระจกมองหลัง ไม่มีอะไรเห็นนอกจากเงาความมืดหลังเบาะ และแสงจางๆ จากไฟหน้าที่สะท้อนในห้องโดยสาร เขาหันไปมองเบาะข้าง ฝั่งผู้โดยสารที่ว่างเปล่า เบาะผ้าสีหม่นมีรอยยุบตรงกลาง เหมือนถูกงานงานบ่อย แต่มันควรจะนูนขึ้นอย่างเรียบง่าย หากไม่มีใครนั่งมานาน แต่ตอนนี้กลับดูเหมือนมีน้ำหนักบางอย่างกดทับอยู่ ร่องลึกนั้นยังคงอยู่แม้จะไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ เขาขมวดคิ้วก่อนจะหัวเราะเบาๆบ่นกับตัวเองว่า คิดมากไปเองว่ะพงษ์ เขากดกระจกไฟฟ้าลงครึ่งหนึ่ง สูดลมกลางดึกเข้าปอดหวังให้สดชื่น เสียงลมหวีดหวิวหลอดเข้ามา มีบางอย่างในเสียงนั้นที่ไม่เหมือนลมธรรมดา มันเหมือนมีเสียงแทรก เสียงครางบางเบาอยู่ในนั้น เขารีบกดกระจกขึ้น ปิดเสียงนั้นไปพร้อมกับรู้สึกวูบวาบกลางอก ราวกับอุณหภูมิในรถลดลงนิดหน่อย แล้วเสียงดังกึกก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เหมือนของหล่น พงษ์หันขวับไปมองในความมืดหลังเบาะ ไม่มีอะไรขยับ ไม่มีลังไหนล้ม ทุกอย่างนิ่งสนิท เขากลับมาตั้งใจขับต่อ ตาเริ่มล้า รู้ตัวว่าไม่ควรจ้องกระจกนาน เขาหยิบขวดน้ำขึ้นจิบ พลางขับชิดเลนขวาเพื่อเลี่ยงรอยหลุมข้างทาง ทันใดนั้น สายตาของเขาเหลือบไปเห็นบางอย่างในกระจกมองข้าง วูบหนึ่ง แค่เสี้ยววินาที หน้าคน หน้าผู้หญิง ซีดขาว ผมยาวปรกหน้า เธอจ้องมาจากฝั่งเบาะข้างของเขา พงษ์สะดุ้งสะบัดหัวแรงๆ ขยี้ตาแล้วมองกระจกอีกครั้ง ไม่มีอะไร ไม่มีเงา ไม่มีหน้า ไม่มีอะไรเลย เขาขับต่อโดยไม่หันกลับไปมองข้างๆ อีก ทว่าความรู้สึกว่ามีสายตาจ้องมองเขาอยู่ก็ยังไม่หายไปจากใจ ตี 3:15 ถนนยังยาวไกล และเบาะข้างก็ยังว่างอยู่ อย่างน้อยในสายตาเขาเองเท่านั้น
พงษ์กระพริบตาถี่ พยายามบังคับตัวเองไม่ให้เคลิ้ม แม้ร่างกายจะเริ่มอ่อนล้าหลังขับมานานเกือบ 4 ชั่วโมงเต็ม เส้นทางตรงยาวไม่มีทางแยกทำให้สมองเริ่มผ่อนคลายเกินไป ชั่วขณะที่ล้อกลืนกินถนน เขาคิดถึงหน้าขาวซีดที่โผล่มาในกระจกก่อนหน้านั้น แล้วรู้สึกหนาวซ่านขึ้นมาตามต้นคออีกครั้ง เขาหยิบบุหรี่จากกระเป๋าเสื้อเหลืออยู่มวนเดียว จุดสูบด้วยมือสั่นๆ เสียงปึกดังขึ้นเบาๆ จากหลังเบาะทำให้เขาหันขวับอีกครั้ง คราวนี้ไม่มีข้อกังขาเลยว่าเขาไม่ได้หูฝาด มันมีเสียงจริงๆ เสียงเหมือนคนกำลังย้ายตัว เคลื่อนย้ายจากเบาะหลังมาข้างหน้า ความเงียบในรถเหมือนแน่นขนาด เสียงเครื่องยนต์กลับกลายเป็นเสียงเดียวที่ทำให้เขารู้ว่าเขายังตื่นอยู่ เสียงลมหายใจเริ่มดังขึ้นช้าๆ ไม่ใช่ของเขา เสียงหายใจนั้นสม่ำเสมอ หนักแน่นและแผ่วเบา เหมือนมาจากคนที่นั่งอยู่ใกล้แค่เอื้อม เขาเหลือบตามองที่เบาะข้างอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่หันไปเต็มตัว กลัวว่าอะไรก็ตามที่อยู่ตรงนั้นจะหันหน้ามาสบตาเขา แต่ในสายตาห่างๆ เขากลับเห็นเงาตะคุ่มบางอย่าง เหมือนชายผ้าหรือเส้นผมไหลตกลงมาจากพนักพิง เงาที่ไม่ควรมีอยู่ตรงนั้น เสียงหายใจยังคงอยู่ พงษ์เหยียบคันเร่งแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว ขับฝ่าความเงียบไปข้างหน้า หวังเพียงว่าความเร็วจะพาเขาออกไปจากสิ่งที่มองไม่เห็นนี้ได้สักที เขาคิดจะเปิดวิทยุ แต่พอกดสวิตช์เสียงซ่าแทรกก็ดังขึ้นทันที ไม่มีเพลง ไม่มีคลื่น มีเพียงเสียงซ่าเบาๆ สลับกับเสียงเหมือนคนกระซิบแผ่วๆ กลับไป พงษ์ปัดมือออกจากเครื่องเสียงทันที เหงื่อเริ่มไหลลงข้างแก้ม ทั้งที่แอร์ในรถถูกเปิดจนเย็นจัด เขามองถนนเบื้องหน้าอย่างตั้งใจ แสงไฟหน้ารถสาดส่องไปยังถนนที่ยังคงว่างเปล่า แต่แล้วจู่ๆแสงไฟก็จับภาพบางอย่างไว้ได้ ร่างของผู้หญิงในชุดขาว ยืนหันหลังให้ อยู่ริมถนนฝั่งซ้าย ห่างออกไปไม่เกิน 10 เมตร พงษ์เบรกกระทันหัน ล้อบดถนนดังครืด ก่อนที่รถจะหยุดนิ่งสนิท หัวใจเขาเต้นแรงแทบทะลุอก เขารีบก้มมองกระจกข้างอีกครั้ง ไม่มีใคร บนถนนโล่งไม่มีแม้แต่เศษผ้าขาว ไม่มีคน ไม่มีร่าง ไม่มีอะไรเลย แต่แล้วเสียงที่เขาคิดว่าจบไปแล้ว ก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงหายใจ คราวนี้ใกล้กว่าเดิม เหมือนอยู่ข้างหูเขาเลย พงษ์หันขวับไปทันที มือกำพวงมาลัยแน่น แล้วต้องชะงักเหมือนร่างจะแข็งค้าง เบาะข้างที่ควรจะว่าง ตอนนี้มีรอยบุ๋มลึกลงไปอีก เหมือนใครบางคนนั่งทับมันอยู่จริงๆ เขาค่อยๆ เหลือบตามองขึ้นไปช้าๆ ใต้แสงไฟสลัวในห้องโดยสาร เส้นผมยาวดำปรกลงมาจากด้านข้าง ไหลลงมาถึงหน้าตักของเบาะข้าง และที่แย่ที่สุดคือมันไหวเบาๆ เหมือนมีลมหายใจขยับผมนั้นอยู่ พงษ์ไม่กล้าหันหน้าตรงไปอีก เขากำพวงมาลัยแน่น แล้วตะโกนออกมาสุดเสียง กูไม่รู้มึงเป็นใคร แต่อย่ามายุ่งกับกู แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจที่ใกล้กว่าเดิม และเย็นราวกับไอศพ ตี 3:45 เขายังคงอยู่บนถนนสายเดิม และเงาที่นั่งข้างๆ ก็ยังไม่ขยับไปไหนเลย
ลมหายใจอึดอัดในห้องโดยสาร ดูเหมือนจะกลืนกินสติของพงษ์ไปทีละน้อย เขาไม่ได้พูดอะไรอีก ไม่กล้าหัน ไม่กล้าขยับ แม้แต่จะมองตรงก็ต้องฝืนดวงตา ไม่ให้เหลือบไปยังเงานั้น รถแล่นต่อไปอย่างเชื่องช้า ราวกับมีแรงบางอย่างดึงธารไว้จากทุกล้อ ในใจเขารู้ดีว่าไม่ควรหยุด ไม่ควรลง ไม่ควรย้อนกลับ และไม่ควรพูดอะไรอีก แต่ขณะเดียวกัน ความเงียบในห้องโดยสารกลับยิ่งขยายตัวมากขึ้นทุกวินาที ความอึดอัดที่สะสมอยู่เหมือนใครกำลังนั่งทับหน้าอกเขาไว้ เสียงหายใจที่อยู่ด้านข้างก็คงอยู่เช่นนั้น ไม่มีจังหวะผิดแปลกเลยสักนิด แสงไฟหน้ารถสาดจับป้ายบอกทางที่โผล่ขึ้นมาจากความมืดด้านขวา เป็นป้ายไม้เก่าๆ ตัวอักษรลอกล่อนจนมองแทบไม่ออก แต่พงษ์ยังพอเห็นคำว่า เบี่ยงขวา และมีลูกศรชี้ไปทางถนนแคบๆ ที่ปกคลุมด้วยต้นไม้ด้านข้าง มันไม่เคยอยู่ในเส้นทางที่เขาใช้ประจำ และ GPS ก็ไม่ได้แสดงมันด้วยซ้ำ แต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง รถกลับหักเลี้ยวขวาอย่างไม่มีเหตุผล ไม่ใช่พงที่หมุนพวงมาลัย มันเหมือนมีมือใครบางคนอยู่บนพวงมาลัย และออกแรงเบี่ยงทิศไปอย่างแน่วแน่ เขาพยายามยื้อ พยายามตะโกน แต่กล้ามมือของเขากลับไม่มีแรงพอจะฝืนทิศของรถ ทางที่รถเลี้ยวเข้าไปนั้นแคบและชื้น มีเถาวัลย์บางอย่างพาดผ่านจากข้างบนเป็นระยะ แสงไฟหน้ารถสะท้อนกับละอองฝนเก่าๆบนใบไม้ ทำให้รู้สึกเหมือนกำลังลอดอุโมงค์ที่ไม่มีทางออก เสียงในรถกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงหายใจ มันเป็นเสียงหัวเราะแผ่วๆ เสียงหัวเราะเบาแหลม เหมือนมาจากคอที่แห้งกรัง และไม่ใช่เสียงของผู้หญิงหรือผู้ชายโดยเฉพาะ มันเหมือนเสียงของอะไรที่ไม่ควรมีเสียง พงเบรกกระทันหัน รถหยุดกลางทางแคบ มือเขาสั่นจนกุมพวงมาลัยไม่อยู่ เขาตะโกนออกมาอีกครั้งอย่างหมดความอดทน พอแล้ว กูจะไม่ไปต่อแล้ว กูจะออกจากรถ เงียบ ไม่มีเสียงตอบรับ ไม่มีลมหายใจ ไม่มีเสียงหัวเราะ เหมือนทุกอย่างจางหายไปพร้อมคำพูดของเขา เขาค่อยๆ ปลดเข็มขัดนิรภัย มือยังสั่นอยู่ ไม่แน่ใจว่าเงานั้นยังอยู่ข้างเขาหรือไม่ พงไม่กล้ามอง แค่เปิดประตูรถออกไปด้านนอก แล้วรีบก้าวลงยืนบนพื้นหญ้าเปียก เขายืนหอบอยู่นอกตัวรถ ความเย็นจากไอดินชื้นซึมเข้ามาถึงขา ใจเต้นระรัวราวกับเพิ่งวิ่งมาหลายกิโลเมตร เมื่อกล้าพอ เขาหันกลับไปมองภายในรถผ่านประตูฝั่งคนนั่ง ภายในรถว่างเปล่า เบาะข้างยังยุบลึกเหมือนมีคนนั่งอยู่ แต่มันว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีผม ไม่มีเงา เขาเดินอ้อมไปฝั่งคนขับ เพื่อจะขับรถกลับออกมาจากทางเส้นนี้ หันหลังให้กับทุกอย่างที่เพิ่งเกิด แต่มือของเขาแตะประตูฝั่งคนขับได้ไม่นาน ก็เกิดเสียงดัง ปั้ง จากเบาะข้างในรถ ฝั่งที่เขาเพิ่งมองเข้าไป ประตูฝั่งคนนั่งปิดเองจากข้างใน ประตูล็อกเสียงดัง แล้วก็มีเสียง ตึง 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 เหมือนใครทุบกระจกด้านในช้าๆ พงผงะถอยหลังสองก้าว แล้วสายตาก็จับภาพได้ชัดเจน ใบหน้าซีดขาวนั้นปรากฏอยู่ในกระจกฝั่งคนนั่งอีกครั้ง คราวนี้ชัดกว่าครั้งก่อน ตาเบิกกว้าง จ้องเขาอยู่จากในรถ ริมฝีปากที่แห้งแตกราวกับถูกตะวันเผา ค่อยๆ ขยับขึ้นลงช้าๆ ไม่มีเสียง แต่พงอ่านออกจากการขยับของปาก นั่น อย่าหนี ทุกอย่างรอบตัวเงียบจนเหมือนได้ยินเสียงเลือดในหูตัวเอง เขาหันหลังวิ่งทันที และทิ้งรถบรรทุกคันนั้นไว้ในทางเบี่ยงที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ ถนนสายนี้เหมือนมีชีวิต และไม่ยอมให้ใครจากไปง่ายๆ
พงวิ่งฝ่าหญ้ารกออกมาจากถนนเบี่ยง โดยไม่หันกลับไปมอง แม้จะได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากท้ายรถก็ตาม เขาไม่กล้าเหลียวหลัง ไม่แม้แต่จะชะลอก้าว ขาแทบไม่มีแรง แต่ก็ยังฝืนลากตัวเองไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหลุดออกมาสู่ถนนเส้นหลัก ถนนที่ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีรถ ไม่มีเสียงอะไรเลยสักอย่าง เขายืนหอบอยู่ริมทาง ใจยังเต้นแรงไม่หยุด หูอื้อเพราะเสียงหัวใจตัวเอง เขาล้วงกระเป๋าหาโทรศัพท์ มือสั่นจนเกือบทำตก ปรากฏว่าไม่มีสัญญาณ ไม่มีแม้แต่แถบเล็กๆ ที่จะเชื่อมต่อกับโลกภายนอกได้ เขาเริ่มเดินตามถนนช้าๆ หวังว่าสักพักจะมีรถผ่านมาบ้าง หรืออาจจะมีบ้านคนอยู่ไม่ไกล แต่เขาเดินอยู่พักใหญ่แล้ว ทุกอย่างยังคงเงียบ ราวกับโลกทั้งใบเหลือแค่เขาคนเดียว เมื่อหมดแรง พงตัดสินใจนั่งลงที่ข้างทาง ถอนหายใจหนักๆ แล้วเอนหลังพิงต้นไม้ ความเหนื่อยล้าทำให้เปลือกตาเขาเริ่มปิด แต่แล้วสิ่งที่ปลุกให้เขาตื่นทันทีคือเสียงรถ เสียงล้อบดถนนดังแว่วมาเบาๆจากด้านหลัง เขาหันไปมอง เห็นไฟหน้ารถค่อยๆสว่างขึ้นจากระยะไกล เป็นรถกระบะเก่าๆคันหนึ่งแล่นมาอย่างเชื่องช้า พงลุกขึ้นโบกรถทันที หวังจะขอความช่วยเหลือ รถกระบะคันนั้นหยุดลงตรงหน้าเขา คนขับเป็นชายวัยกลางคน หน้าเรียบเฉย เปิดกระจกมองเขานิ่งๆ ชายคนนั้นไม่ได้พูดอะไร แต่พยักหน้าเบาๆ เหมือนอนุญาตให้ขึ้น พงเรียบเปิดประตูฝั่งข้างคนขับ แล้วก้าวขึ้นไปนั่ง หัวใจรู้สึกเบาลงบ้าง หลังจากเจอคนจริงๆ ในตอนแรกไม่มีใครพูดอะไร ชายขับรถมองตรงไปข้างหน้า เหมือนไม่สนใจว่าใครนั่งอยู่ข้างเขา บรรยากาศในรถเงียบ จนพงได้ยินเสียงหายใจตัวเอง เขารู้สึกไม่สบายใจอยู่ลึกๆ แต่พยายามไม่คิดมาก เมื่อผ่านไปไม่ถึง5 นาที พงรู้สึกเย็นวูบขึ้นมาทั้งตัว เหงื่อไหลจากแผ่นหลังโดยไม่มีสาเหตุ และทันใดนั้นเอง เขาได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นจากเบาะหลัง เสียงคล้ายคนหายใจ เสียงนั้นเบาและยาว เหมือนใครนั่งอยู่เบื้องหลังเขา แล้วพยายามกลั้นหายใจ แต่ไม่มิดพอ เขาค่อยๆเหลือบตามองไปที่กระจกมองหลังในรถ ความมืดในนั้นไม่เผยให้เห็นใบหน้าใครชัดเจน แต่เหมือนมีเงาเลือนรางนั่งอยู่ ชายคนนั้นไม่พูดอะไร สีหน้ายังเหมือนเดิม เหมือนไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้น พงกลืนน้ำลายแล้วหันกลับไปมองกระจกข้างตัวเอง แต่แทนที่จะเห็นถนน เขากลับเห็นหน้าใครบางคนสะท้อนอยู่ในนั้น ใบหน้าซีดเผือด ไม่มีสีเลือด ปากแห้งตึง เหมือนหนังที่แตกระแห ตาเบิกกว้าง เหมือนจ้องตรงมาที่เขา แต่ใบหน้านั้นอยู่ในกระจกข้าง ทั้งที่ไม่มีใครนั่งอยู่ตรงนั้นเลย เขาเบนหน้ากลับมามองตรงอย่างเดียว ไม่กล้าขยับอีกเลย เสียงหายใจด้านหลังเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงครางแผ่ว เหมือนคนเจ็บป่วย บางจังหวะแทรกด้วยเสียงหัวเราะในลำคอ มือของพงเริ่มเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง เสียงในรถชัดขึ้นทุกวินาที เหมือนสิ่งที่อยู่ข้างหลังเริ่มขยับตัว เงาในกระจกมองหลังก็เคลื่อนไหวตาม ท่ามกลางความเงียบของชายคนขับที่ยังไม่ปริปาก แล้วจู่ๆไฟหน้ารถดับลงกลางถนน รถหยุดนิ่งทันทีโดยไม่มีการเบรก พงหันไปมองชายขับรถ แต่เขากลับหายไปจากเบาะ พวงมาลัยว่างเปล่าไม่มีใครอยู่เลย เขาหันไปมองเบาะหลังช้าๆ คราวนี้เงาในนั้นค่อยๆ ขยับเอนตัวมาทางเขา เสียงหายใจที่เคยแผ่วเริ่มหนักขึ้นทุกวินาที ใครก็ตามที่อยู่ในนั้นกำลังเลื่อนหน้าเข้ามาใกล้ เขารู้โดยไม่ต้องหันไปมองตรงๆ และเขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบที่ชัดเจนอยู่ข้างหู กลับไปสิ กลับไปที่รถของแก มันยังรออยู่ตรงนั้น เสียงนั้นไม่มีอารมณ์ ไม่มีน้ำเสียง แต่แฝงไว้ด้วยบางอย่างที่ฝังลึกเข้าไปในอกพงทันที เขานั่งนิ่งไม่ขยับ กลั้นหายใจ ราวกับกลัวแม้แต่ลมหายใจของตัวเอง จะทำให้สิ่งนั้นรู้ว่าเขายังรับรู้ ในความเงียบนั้น เสียงจากที่นั่งข้างๆ ก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงหัวเราะค่อยๆเริ่มใหม่ ครั้งนี้ชัดเจนและไม่ใช่เสียงของเขา
พงนั่งนิ่งอยู่ในรถที่ไร้คนขับ เสียงหัวเราะเบาๆจากข้างหลังยังคงก้องอยู่ในหู ราวกับมันกำลังเล่นสนุกกับความกลัวของเขา ลมหายใจของเขาเบาบางลงเรื่อยๆ ราวกับจะขาดหายไปพร้อมกับสติที่ค่อยๆถูกกลืนกิน เขาหลับตาลงอยู่ครู่หนึ่ง บางทีอาจเพราะความอ่อนล้า บางทีเพราะสมองไม่อาจรับความจริงตรงหน้าได้อีกต่อไป เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง แสงสลัวจากขอบฟ้าเริ่มเผยตัว เส้นขอบของฟ้ากับพื้นแผ่นดิน เริ่มแยกจากกันได้เล็กน้อย หมอกบางปกคลุมถนน และเมื่อเขากวาดตามองรอบตัว ก็พบว่ารถที่เขานั่งอยู่ กลับมาหยุดอยู่ข้างทาง ที่เดิมกับตอนที่เขาเดินหลบออกมาเมื่อหลายชั่วโมงก่อน รถของเขาจอดอยู่ที่นั่น ไฟกระพริบหลังยังคงทำงานค้าง เหมือนตอนที่เขาทิ้งไว้ ไม่มีวี่แววของชายขับรถคันก่อน ไม่มีเงาของใครนั่งอยู่ในรถอีกคัน ไม่มีร่องรอยว่ามีอะไรเคยเกิดขึ้นเลย เขาก้าวออกจากรถกระบะเก่า เดินตรงไปยังรถบรรทุกของตัวเอง หัวใจเต้นช้าลง แต่ความรู้สึกไม่วางใจยังคงเต็มแน่นในอก เมื่อเขาเปิดประตูรถบรรทุก กลิ่นควันบุหรี่เจือจางลอยออกมา แม้เขาจะไม่สูบบุหรี่ก็ตาม เบาะคนขับดูเหมือนถูกนั่งทับเมื่อไม่นานมานี้ และเบาะข้างคนขับมีรอยบุ๋มลึกเหมือนมีใครนั่งอยู่ตลอดทั้งคืน เขาไม่กล้ามองกระจกหลัง เขาไม่อยากเห็นว่าในนั้นจะสะท้อนอะไรกลับมา แต่เมื่อเข้าไปนั่ง ประตูปิดลงอย่างช้าๆเอง โดยที่เขาไม่ได้แตะต้อง หัวใจเขาเต้นถี่อีกครั้ง เสียงเงียบงันกลับมาโอบล้อมอีกครา เขาค่อยๆ เอื้อมมือไปสตาร์ทรถ เครื่องยนต์ติดทันทีอย่างน่าประหลาด ทั้งที่เมื่อคืนมันดับกลางอากาศโดยไม่มีสาเหตุใด ๆ เขาไม่พูดอะไร ไม่เปิดเพลง ไม่เปิดวิทยุ มีเพียงเสียงเครื่องยนต์กับเสียงลมหายใจของเขาเท่านั้นที่อยู่ในรถ เมื่อรถแล่นไปได้ราว 500 เมตร เสียงกระซิบที่เคยได้ยินเมื่อคืนก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่จากเบาะหลัง มันมาจากเบาะข้างคนขับ เสียงนั้นกระซิบช้าๆ ชัดเจน เหมือนคำสั่ง เหมือนคำเตือน เหมือนสิ่งที่รอให้เขายอมรับ อย่าทิ้งมันอีก เขาไม่กล้ามอง ไม่กล้าหยุดรถ ไม่กล้าพูดแม้แต่คำเดียว ในกระจกข้าง เขาเห็นใบหน้าซีดเผือดสะท้อนอยู่ตรงตำแหน่งที่ว่างเปล่าข้างตัว มันนั่งอยู่ที่เดิม เหมือนกับตอนแรกไม่เคยจากไปไหนเลย และเขาก็รู้แล้วว่า ต่อให้ขับไปไกลแค่ไหน ต่อให้วิ่งหนีจนสุดปลายทาง มันก็จะยังนั่งอยู่ตรงนั้นเสมอ ข้างเขา ในรถบรรทุกคันเดิม บนถนนที่ไม่มีไฟข้างทาง ในเวลาตี 3ที่ไม่เคยสิ้นสุด